โอมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง พบกันในวันที่เท่าไหร่แล้วสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอ้าวสิบแปดแล้วไปเร็วเหมือนจรวดเลยนะ วันนี้ก็ ไปตลาดนะไปเจอกับเฮียสัวเถาเฮียสัวเถาก็ให้คลิปมาหนึ่งคลิปเดี๋ยว คงจะปล่อยก่อน คลิปเฮีย เทียนหลองนะก็เลยถามข่าวถึงเฮียเทียนหลองเป็นไงมั่ง อ้าว แกก็ถูกแปดสองแกไม่บอกเลยว่างั้น เราก็ชอบแปดศูนย์แปดหนึ่งวะเฮียหลองบอกว่า แปดสองไม่กันเลยแล้วมันจะไปกันตัวไหนวะว่าอย่างนั้นแกว่า <laughs> แกไปกันแปดสองนะ ขนาดเลขกันของแกนะก็ ยังเกือบสองหมื่นอยู่นะ แม่เฮียเทียนหลองนี่ไม่ธรรมดานะสมชื่อว่า ชั้นแนวหน้านะสมกับที่นับถือจริงๆนะว่า ปรมาจารย์นะทางด้านตัวเลข แกมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งนะแกจะไม่เชื่อใครมักง่ายนะ เวลาเราไปหาแกไปพูดว่าตัวนั้นมาตัวนี้แกไม่เอาเข้าหัวสมองแกหรอกนะแกว่า เอ๊ะถ้ารู้ขนาดนั้นแล้วมาหาแกทำไมกันว่า <laughs> ตัวดับตัวมาตัวอะไรเนี่ยใครพูดยังไงแกจะไม่เอาเข้ามาลกสมองแกนะ แกจะ ใช้สติปัญญาของแกเพ่งพินิจพิเคราะห์วิจารณาอยู่ตรงนั้นนะ อ่ะคลิปนี้ก็เจอกับคลิปของ เฮียเทียนหลองนะ ปรมาจารย์แห่งอำเภอเพญนะครับผมว่าจะมาตัวไหน ปู่เยี่ยมจับประเด็นว่าอย่าทิ้งทางเดิม แปดจุดสองห้า นาฬิกาในคลิปที่แล้วอ่ะตามชมนะครับผม ตามชมตามชมอ่ะมาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะ อ่ะ ใครโชคดีกับรางวัลที่หนึ่งนะยินดีด้วยนะครับผมสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง เลขล่างก็มาที่หกเจ็ดได้กันไปหลายคนนะ เอาเลขวิ่งเลขติดนะห้ากับเจ็ดมาแล้วเม็ดเดียวยังไม่ลงนะ ตรงนี้ ห้ากับเจ็ดนะจับห้าจับเจ็ดนะมีแนวโน้มว่าจะมาหกเจ็ดนะ แล้วก็จะลงเม็ดเดียว ยังไม่ลงนะเดี๋ยวพาจับ พาจับเลขวิ่ง ทำยังไงเป็นยังไงนะจะได้ชมไปพร้อมๆกัน อ่ะเส้นเดินทาง ของเฮียเทียนหลองนะปู่เยี่ยมเขียนจัวบอกว่า เส้นเอ่อเส้นเดินทางที่ แปดจุดสองห้า นาฬิกานะ มันเป็นยังไง เจ็ดจุดสองห้า นาฬิกานะครับผม เส้นทางการบินนะจะเขียนให้ดู เจ็ดจุดสองห้า นาฬิกานะ แปดจุดสองห้า นนะ นี่สมมติว่าจอเรดาร์ของเราเป็นอย่างนี้นะ เวลา แปดจุดสองห้า นมันอยู่ตรงไหนนะ หนึ่งสองสามนี่เก้าโมงมันอยู่ตรงนี้นะ จุดสองห้าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะฮะนี่ถ้าเรามาเขียนใส่ ของปู่เทียนหลองนะ เราจะเห็นเส้นเดินทางมัน อยู่ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ขีดอย่างนี้นะอ่ะ เอาเส้นใหญ่ๆขีดดีกว่า ถึงจะไม่งงนะ เจ็ดจุดสองห้า มันอยู่ตรงนี้นะฮะ สมมติว่าตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะนาฬิกาเอ้ยจอเรดาร์นะ คำว่า เส้นทางเดิน แปดจุดสองห้า มันอยู่ตรงไหนนะเราจะเขียนมันไปอย่างนี้นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่ถ้าไม่ทำอย่างนี้ เอฟ ซี ก็จะไม่เข้าใจนะว่า มันเส้นทางตรงนี้มันกินไปหมดเลยนะ กินได้หมดเลย กินตั้งแต่ไหนนะ กินตั้งแต่ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยไปที่แปดนาฬิกานะไปที่ ไปตรงนี้นะจุดแปดนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะ บินไปตรงนี้ไปตรงนี้จึงเขียนได้ว่าเส้นทางการเดิน แปดจุดสองห้า น นะครับผมอ้าวเราจะมาเติมตัวเลขทิศทางตัวเลขลงมาอีกตรงนี้นะ ศูนย์อยู่ตำแหน่งนี้นะอ่าหนึ่งตำแหน่งนี้นี่นี่ ศูนย์ตำแหน่งนี้อ่าสองก็จะมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้นะ อ่าวางเลขอย่างนี้ถึงจะถูกนะครับผม แปดเจ็ดเก้า แปดเจ็ดเก้านะอ้าวมันเดินถูกทางเข้ามาแล้ว หาเลขวิ่งถูกนะ วางตรงกลางนะถูกแปด วิ่งหกกับแปดวิ่งแปดนะเลขติดหนึ่งสามแปดหก สาม เลขติดของแกนะหนึ่งสามแปดหกติดไหมติดไหมติดแปดนะ หกมันติดล่างนะครับผม ถ้าหกติดล่างก็หน้าที่แกจะจับหกมาเจ็ดนี่นี่ แกหน้าที่แกจะจับแบบนี้นะ เจ็ดหกหกเจ็ด แปดหกหกแปด แล้วก็แปดหนึ่งกับ แปดสองนะ มาครั้งนี้นะ แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง ตัวนี้เอาอยู่แล้วนะศูนย์แปดกับหนึ่งแปดนี่ แปดสองไม่เอา สุดท้าย ปู่เทียนหลองบอกว่า แปดสองเอาเป็นตัวกันนะ ผลมันก็ออกนะออกตัวกันของแกนะ ผลเจ็ดแปดสองนะ อ่าเรามาตามงวดนี้เลยนะครับผมไม่เสียเวลากัน ตามที่ตัวเลขเส้นทาง เส้นทางตัวเลขนะอ่าของเฮียสัวเถาเอามาวางตรงนี้ก่อน หยิบออกก่อนนะครับของเฮียสัวเถา อ้าวเส้นทางเดิมนะ แปดจุดสองห้า นมันอยู่ตรงไหนนะ เราก็จะมาเขียนตัวเลขลงป้ายลองดูนะ ตั้งที่หลักสองนะครับผม หน่วยนะสองหน่วยบน สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่งนั่น เราก็จะได้เส้นทางนะ ที่มีชื่อว่า แปดจุดสองห้า นนะ เดี๋ยวเอาเจ็ดเป็นศูนย์กลางนะ ขีดเส้น เป็นศูนย์กลางนะ นี่ตำแหน่งศูนย์กลางมันอยู่ตรงนี้นะ แปดจุดสองห้า นหามาจุดนี้นะ เอาอย่างนี้ถึงจะเข้าใจกันง่ายนะ หาวงกลมเจ็ด วงกลมห้า เส้นทางจะไปทางนี้นะ อ่าตรงนี้เราจะเขียนตัวไหนลงไป สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เราจะเขียนห้าหกเจ็ดตรงนี้นะครับผม เอาห้า ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด เส้นทางนะ หกเจ็ด ธรรมดาเจ็ดตรงนี้นะเราจะเขียนเส้นทางที่ ศูนย์ใส่ตรงนี้นะครับผม อ่าต่อไปก่อนศูนย์ก็เป็นหนึ่งใส่ตรงนี้นะ ก่อนหนึ่งก็หลัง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 ตัวนี้ก็เป็นเก้านะ อ่าตรงนี้เราจะเขียนตัวเลขใส่ที่ หกเจ็ดนะครับผม เจ็ดตัวเดียวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขห้านะ ห้าหรือหกดี ห้าห้านะฮะ ห้าหกเจ็ดห้าหกหกหกอ่าหกหกหกใส่หกสักตัวดีไหม อ่าไม่ใส่ก็ได้นะเอาเท่านี้นะฮะ เส้นทางเดินนะครับผม เลขวิ่งนะแปดหก เอาเลขวิ่งนะสามตัว หกเจ็ดแปดนะครับผม วิ่งตัวเดียวเจ็ดนะ วิ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะ อ่าตัวดับฝั่งนี้เรามาเขียนตัวดับ ตัวดับตัวดับตัวคู่ดับนะ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า อ่าอันนี้ก็เป็นคู่ดับอันนี้ก็เป็นคู่ดับนะมีสองมีสองคู่นะ อ่าเราจับกันนะครับผม เจ็ดเป็นหลักนะ ของเฮียเทียนหลองจับที่เจ็ดเก้านะ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง หลักแปดหลักแปด วิ่งที่หกเจ็ดแปด แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง ห้าอีกตัวนะ อ่าชุดล่างนะ อันนี้จับบนนะครับผม ชุดล่างนะครับหกสี่หกห้า หกสี่หกห้า แปดสี่แปดหก อ่าให้ไปสี่ชุดนะชุดล่างกลับเองนะครับผม อืมหกสี่ หกสี่กับ หกสี่กับ แปดหกนะ แรงนะครับผม อ่ะหมดเวลาครับผม เลขของเฮียเทียนหลองก็มีประมาณเท่านี้นะจับบนนะเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหก เจ็ดเก้าหกเก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งนะฮะ สำหรับตัวที่จะมาก็คงจะไม่พ้น อยู่ในชุดนี้นะฮะ เก้าศูนย์หนึ่งนี่แหละนะฮะ อ่ะอำลาพระจากนะครับผมไปแล้วไปแล้วหมดเวลา